แขกรับเชิญดิฉันในวันนี้นะคะเธออยู่ในวงการบันเทิงมาถึง 16 ปีค่ะแต่ตอนนี้เธออายุแค่ 21 เท่านั้นเอง นั่นหมายถึงว่า 5 ขวบทำงานแล้วอะ แล้วโด่งดังสุดๆตอนอายุ 10 ขวบเมื่อเธอเล่นหนังเรื่องแฟนฉันนั่นเองค่ะ 10 กว่าปีในวงการบันเทิงชีวิตของเธอเป็นเช่นไรวันนี้เราจะคุยกับเธอค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องโฟกัส จีระกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เป็นสาว เป็นสาวนี่วันก่อนแจ็คเพิ่งมา
ค่ะ
ตัวจะแตกอะ โซฟานั่งไม่พอเอาเชิญนั่งค่ะคุณ
ค่ะ
นี่ก็โตเป็นสาวสวยแจ็คก็อ้วนเอาอ้วนเอา เจอกันบ้างไหมเจอกันบ้างไหม
ได้เจอกันนานๆครั้งนึงค่ะ ไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกันสักเท่าไหร่ค่ะ
เจอหน้าเขายังมาแซวเราไหมหรือว่ายังไง
ก็ยังแซวบ้างค่ะ เจอทีไรก็แซวกันเหมือนเดิมแหละค่ะ
เหมือนตอนเด็กๆเนี้ยเหรอ
ใช่
จากวันที่หนังแฟนฉันมาถึงวันนี้มันกี่ปีแล้วอะ
สัก10 11 12 ปีประมาณเนี้ยค่ะ
คนยังเรียกเราน้อยหน่าไหม
โอ้ยเรียกค่ะจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเรียกอยู่
เหรอ น้อยหน่าน้อยหน่าเนี่ย
ใช่เหมือนชื่อเล่นอีกชื่อไปแล้วอะค่ะ
ไม่เรียกโฟกัสโฟกัส
ไม่ ก็มีเรียกบ้างแต่ส่วนใหญ่เรียกน้อยหนามากกว่า
น้อยหน่ามากกว่าเนาะ5 ปีคุณเข้าวงการบันเทิงมาตอนอายุ5
ค่ะ
ขวบอะตอนนั้นคุณทำอะไรอะ
ตอน5ขวบนั้นคือจะมีเหมือนเพื่อนแม่ค่ะเขาเหมือนทำโมเดลลิ่ง
ค่ะ
แล้วคราวนี้เขาก็เหมือนขอถ่ายรูปเราไปรู้จักกันอะไรเงี้ยก็เลยถ่ายรูปเราไปแล้วก็เหมือนเอาไปขายงานได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ไปน่าจะเป็นถ่าย โฆษณาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเดินเฉลิมพระเกียรติอะไรสักอย่าง
รู้เรื่องไหมตอน5 ขวบอะ
ไม่รู้เลยค่ะ
เขาให้ทำอะไรเราก็ทำไป
ใช่ค่ะจำไม่ได้แล้วด้วยว่าตอนนั้นทำอะไรไปบ้าง ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำงานในวงการบันเทิงเรื่อยมา
ใช่ค่ะ
16 ปีที่ผ่านมาคุณทำแบบไม่หยุดไหมหรือว่ามีช่วงหยุดบ้าง
ทำแทบทุกอย่างแล้ว มีช่วงหยุดด้วยค่ะ มีช่วงที่ ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น อันนั้นน่ะหยุดไปประมาณ2ปีค่ะ มันเป็นช่วงที่แบบ เราเป็นวัยรุ่นอยู่ช่วงหนึ่งที่กำลังแบบเป็นวัยรุ่นมากๆวัยรุ่นจ๋าๆเลยอะค่ะ แล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรที่มันน่าตื่นเต้น เราอยู่กับแม่มาตลอดเราแบบเราโตมากับแม่โดยที่แบบแม่ไม่เคยปล่อยให้เราไปไหนเลยอะไรเงี้ย
ประกบติดตลอด
ใช่ค่ะไม่ว่าจะไปรับไปส่งที่โรงเรียนไม่เคยปล่อยให้ไปเที่ยวกับเพื่อนไม่เคยอะไรเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งพอแบบว่า ได้เรียนศิลป์ญี่ปุ่นไงคะเลยลองไปสอบชิงทุนดูสอบปุ๊บมันดันติดติดเป็นตัวสำรองแล้วตัวจริงเขาดันสละสิทธิ์ เราก็เลยแบบอ่ะพอมีโอกาสได้แล้วเนี่ยคราวนี้ก็แบบจะยังไงดีแม่จะยังไงอะไรเงี้ย
แล้วคุณคิดเหรอว่าแม่จะอนุญาตคุณทั้งในเมื่อแม่ติด
ไม่คิด ไม่คิดว่าแม่อนุญาตแน่ๆแต่ว่า
ตัวตลอด
เราเข้าทางพ่อ ถ้าสองเสียงต้องชนะหนึ่งเสียงแน่นอน
นี่ นางมีวางแผนนางไปตะล่อมพ่อก่อน
แล้วลองพ่อก่อนพ่อก็แบบจะได้เหรออะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากไปก็ไปก็ได้ไปลองไปดูอะไรเงี้ย
อ้าวพ่อให้แล้วนี่
ใช่
คราวนี้ไปทางแม่
<laughs> แม่ก็แบบเอ้าก็พ่อให้เราก็อยากไปก็ต้องให้ไปแล้วแหละอะไรอย่างงี้
โอ้
ค่ะ
แผนคุณสำเร็จจริงๆแต่นี่คือการออกสู่อ้อมอกแม่เป็นครั้งแรก
ใช
และ
่
น่าจะเป็นการจากแผ่นดินไทยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดของคุณ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยค่ะ
อ๋
รู้สึกเหมือนแบบ
อ
เราจะได้เริ่มอะไรใหม่สักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
จากโฟกัสอายุตอนนั้น5ขวบที่เข้าวงการมาจนถึงตอนนี้อายุ21
ค่ะ ค่ะ
คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวโฟกัสคนนี้บ้างอะ
ที่จริงอ่ะหนูเป็นคนที่รู้สึกตั้งแต่เด็กแล้วนะคะว่าหนูจะแบบ มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเพื่อนๆ
เออ
ใช่เพราะว่าเหมือนเราแบบว่า ต้องรับผิดชอบหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคนอื่น
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะ
เออเออ
มันเหมือนเราอาจจะต้องแลกความเป็นส่วนตัวแลกเวลาสนุกสนุกกับเพื่อนไปแต่ว่าเรานำหน้าเพื่อนไปหนึ่งก้าวเสมอ
อืมอืม อืม
เราเลี้ยงครอบครัวได้ในขณะที่เพื่อนยังเรียนอยู่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณเป็นผู้ใหญ่ กว่าคนอื่น
ใช่ค่ะ
โฟกัสคะคุณทำงานมา16ปีตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ มันมีอารมณ์แบบโอ๊ยไม่ไหวละเบื่ออะไรเงี้ยมีไหม
มีค่ะ มันจะเป็นอยู่ช่วงที่ เริ่มเข้า วัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะ
เออ
มันจะเป็นช่วงเหมือนเขาเรียกว่าอะไรหัวเลี้ยวหัวต่อ
เออหัวเลี้ยวหัวแต่ฉันอยากจะทำนู่นฉันอยากเป็นอย่างนี้ฉันไม่อยากโดนบัง่คับนู่นนี่นั่น
<laughs> ใช ใช่มันจะเป็นช่วงหนึ่งที่แบบ ไม่อยากทำอ่ะยังไงก็ไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ย
เออเออ
ไม่อยากทำอะไรแล้วคืออยากแบบว่า ชอบพูดกับแม่เล่นๆว่าแบบแม่หนูอยากเกาะพ่อกับแม่กินอ่ะอยากแบบแบมือขอเงินนอนให้สันหลังยาวตัวเป็นขนอย่างเงี้ยแม่อะไรเงี้ย
เออเออ เออ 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 เพราะชีวิตหนูทำงานมาตลอดหนูขยันมาตลอดหนูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
มี feel อย่างนั้นพูดกับแม่อย่างเงี้ยแม่เขาก็ขำแม่เขาก็ขำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้บังคับว่าจะแบบ
มีไหม แล้วแม่ว่าไง แม่ว่าไง เออ
แม่เขาจะพูดเสมอว่าเขาไม่ได้บังคับให้เราทำงาน
เออ
แล้วแต่เราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
จนพอหลังจากนั้นมาแม่ก็เลยให้เราเลือกรับงานเอง
คุณตัดสินใจเองเลยอยากทำอันไหนทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่อยากทำแม่ก็ไม่บังคับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่สุดท้ายเราก็เหมือนแบบพอเราโตขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่มันต้องทำอ่ะ
เออ
สุดท้ายมันก็ต้องทำอ่ะ
เออมันหนีไม่พ้นจริง
ค่ะ มันหนีไม่พ้นสุดท้ายเหมือนเราก็ยังต้องเป็นแบบ คนเลี้ยงครอบครัวที่ใหญ่อยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยยังต้องทำอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ๆมันเป็นความรับผิดชอบงั้นป่ะ
ใช่ค่ะ
เออที่เรารู้สึกอย่างนั้นไปแล้ว มีขนาดที่แบบเบื่อเบื่อแล้วก็แบบ โอ๊ยไม่อยู่แล้วมะวงการอะทำอย่างอื่นดีมะหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมะ
คิดตลอดเลยนะคะที่จริง
เออ
ณตอนนี้ก็ยังคิดอยู่
คิดจะลาออกจากวงการเนี่ยเหรอ
ใช่คิดตลอดอยู่แล้วแต่แบบว่าเหมือนนะตอนนี้หนูยังเรียนอยู่
เออ
หนูยังเรียนอยู่แล้วก็ยังเหมือนยังไม่มีงานอะไรที่มันมั่นคงอะค่ะ
อ๋อ
ยังคิดไม่ออกว่าเราจะทำอะไรดี
ถ้าเราไม่เป็นนักแสดงแล้วเราจะเป็นอะไรล่ะ
เราจะเลี้ยงพ่อแม่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะเลี้ยงครอบครัวเราได้ยังไงเราต้องแบบ
อ๋อ
ก็เลยต้องแบบขอเวลาคิดก่อนและระหว่างที่เราคิดเนี่ยเราก็ต้องทำงานไปด้วยก่อน เพราะว่ามันก็ยังต้องเลี้ยงครอบครัวอยู่ไงคะ
ทำไมคุณถึงคิดอยากออกจากวงการอ่ะ
ทำไมเหรอคะ หนูว่าหลายคนอาจจะคิดก็ได้นะคิดเหมือนหนูนะแต่ว่าเขาคง
เออยังไงยังไง
ไม่รู้เหมือนกันคือแบบว่า
อาจจะไม่พูดออกมา
ใช่อาจจะไม่พูดออกมา
เออเออยังไง
ถ้าหนึ่งคือเราต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ
อ๋อเข้าใจ
ต้องการความเป็นส่วนตัว
เออ
แล้วเหมือนพอยิ่ง ตอนเด็กๆเนี่ยก็ว่าไม่มีความเป็นส่วนตัวแล้วนะแต่พอโตขึ้นมาในยุคโซเชียลเยอะๆอย่างเงี้ยมันยิ่งกลายเป็นว่า
เออ เออ
เฮ้ย ฉันแบบ ไม่ได้ทำอะไรคนก็แบบ จับตามองตลอดเลย
เออเออ
นี่ขนาดไม่ค่อยทำงานคนก็ยังจับตามองอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 อ่ะเข้าใจแต่คุณไม่ได้ไม่ชอบการแสดงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ชอบการแสดงค่ะชอบการแสดง
เออเออ
สนุกกับมันสนุกที่ได้ทำค่ะ
คุณชอบที่จะเป็นนักแสดง
แต่ไม่ชอบที่จะเป็นดารา
อ่าเข้าใจอยากแสดงอ่ะมีความสุขอ่ะแต่พอเวลานอกเหนือจาก ความรับผิดชอบตรงนี้แล้วมันต้องมีความเป็นดาราที่คนมาแบบ
ใช่
อยากรู้ชีวิตเออ
การวางตัวการวางอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ลำบากนิดนึงอะค่ะ
มันมีเรื่องคลิปตอนต้นปีที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะมันเกี่ยวด้วยไหมกับทำให้คุณได้คิดเรื่องนี้
ที่จริงอะคิดมาตลอดอยู่แล้วว่าอยากออกไงคะแต่พอมีข่าวนะตอนนั้นเหรอคะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้คิดอยากกว่าเดิมแต่ก็ไม่ได้มันสุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องออกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ อืม อืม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 
สุดท้ายมันก็ ยังกลับมามองถึงเรื่องหน้าที่และความรับผิดชอบที่เราต้องทำอยู่ดีค่ะ
อืม อืมบางทีมันก็มาวูบวูบวาบแต่สุดท้ายคุณก็รู้สึกว่าคุณมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่คุณต้องทำอยู่
ใช่ ถูกค่ะ
โฟกัสพี่ถามหน่อยสิว่าถ้าย้อนไปอ่ะ เราเคยมีแอบคิดเสียใจหรือว่า ในสิ่งที่เราทำไปมาตอนที่เราออกคลิปนั้น
ตอนนั้นเหรอคะ
หรือให้ย้อนไปเราอยากแก้ไขอะไรมา
ก็คงยังทำเหมือนเดิมอยู่ค่ะ
คุณก็ยังทำเออ
ใช่ค่ะเพราะหนูก็คิดมาเสมอว่าหนูเป็นแค่วัยรุ่นคนหนึ่ง
เออ
เป็นแค่วัยรุ่นคนหนึ่งที่ก็ต้องมีความรู้สึกเหมือนกันอะ
อืมอืม
แล้วเราก็เหมือนเราในช่วงนั้นเราอึดอัดมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเข้าใจ เออ
ถ้าคิดว่าถ้าทำไปแล้วมันรู้สึกว่ามันโอเคเราก็ต้องทำอะนะตอนนั้นอะไม่ว่าจะทำไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้กี่ครั้งอะ ถ้าให้ย้อนกลับไปหนูก็ยังทำแบบเดิม
เออ นั่นหมายถึงว่าก่อนทำคุณได้คิดแล้ว
คิด
ว่าถ้าจะได้รับผลอะไรฉันจะยอมรับมัน
ต้องรับมันค่ะเพราะเราเป็นคนทำเอง
เพราะฉะนั้นนี่เป็นไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะเรื่องของโฟกัสเป็นเรื่องที่สามารถเป็นอุทาหรณ์บอกคนอื่นได้ว่าถ้าคุณคิดจะทำอะไรถ้าผลมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณยอมรับมันได้
ใช่ค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้ว ค่ะ
ถามหน่อยอันนี้อยากรู้พอมันเกิดในเรื่องราวกันที่คุณเคยพูดว่าเนี่ยพอหนูออกคลิปไปต่อไปเนี่ยไม่มีผู้ชายคนไหนมากล้าจีบหนูละ มันเป็นอย่างนั้นไหมหรือว่ายังไงหรือว่าจริงๆแล้วผู้ชายก็ไม่กลัว
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็ไม่ได้มีใครเข้ามาเหมือนกันค่ะแต่หนูก็เชื่อค่ะว่าผู้ชายก็กลัวจริงๆ
เหรอ
ใช่ก็ต้องกลัวในระดับหนึ่งแหละแบบเฮ้ยยังจนทุกวันนี้ยังมีเพื่อนผู้ชายหรืออะไรเงี้ยยังแซวอยู่เลยว่าไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันอัดคลิปอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งกลายเป็นเรื่องล้อกันซึ่งแบบก็ขำไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยซึ่งก็ คงกลัวกันแหละมั้งคะ
แต่ถ้าสมมติเจอผู้ชายจริงๆแล้วเขาไม่ได้ เขามาด้วยความจริงใจแล้วก็ไม่ได้กลัวว่าเขาทำผิดอะไร วันหนึ่งคุณจะเจอผู้ชายคนนั้นแน่นอน นะผู้ชายแบบจริงๆนะเข้ามาหาคุณนะ
ค่ะ
งานในวงการบันเทิงโฟกัสยังดำเนินต่อไปเพราะที่เธอบอกแล้วค่ะว่าเธอยังรักงานแสดงอยู่เพราะฉะนั้นเรายังมีผลงานให้ได้ดูกันอยู่
ใช่ค่ะ
ล่าสุดคือ
ภาพยนตร์เรื่อง The Eye Diary คนเห็นผีค่ะ
ที่คุณใส่เสื้อใหม่เนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
The Eye Diary คนเห็นผีดีดี คุณบอกมาสิคะว่าในรายการเราคุณเห็นอะไรไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นนะคะ โอเคดีค่ะคุณในเรื่องเราดิฉันเป็นคนกลัวหนังผีแต่ดิฉันจะให้คุณเล่าว่ามันคือเรื่องอะไร
มันเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวค่ะน็อตกับปลาหนูเล่นเป็นปลาค่ะ ก็เหมือนก็รักกันเนี่ยแล้ววันหนึ่งเขาเกิดทะเลาะกันขึ้นมาแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ฝ่ายชายก็คิดมาตลอดว่าเป็นความผิดของเขา ก็เลยพยายามทำอ๋อเป็นความผิดของเขาที่ทำให้นางไอ้ตัวปลาเนี่ยตายก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้เห็นแฟนเขาอีกครั้งหนึ่งโดยการไปเป็นอาสากู้ภัยและเก็บของคนตายเข้ามาในบ้าน
อ๋อ
ใช่ค่ะมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆสิ่งนะคะ
คงไม่ได้เห็นคนเดียวแล้วล่ะฉันว่าน่าจะมากันเพียบอะถ้าเก็บของมาอย่างเงี้ย หนังเรื่องนี้จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
ได้ดูวันที่30ตุลาคมนี้ค่ะ
นะในทุกโรงภาพยนตร์นี่คือผลงานเรื่องใหม่ของนี่เป็นครั้งแรกที่คุณเล่นหนังผีปะ
เรื่องที่3แล้วค่ะ
เรื่องที่ 3แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นติดตามผลงานของโฟกัสให้ดีในวันที่เธอยังอยู่ในวงการบันเทิงนะที่ฉันย้ำตรงนี้นะเพราะไม่รู้นะว่าวันไหนที่เธอรู้สึกว่า พอละ แล้วฉันรู้ละว่าฉันจะทำอะไรนอกเหนือจากการเป็นนักแสดงได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนั้นจะโบกมือ bye bye เลย
ใช่ค่ะ
นี่คือการตัดสินใจของเธอนะคะ แต่อย่าลืมว่าเธออยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่ 5 ขวบนะคะ เธอรู้เธอเห็นเธอเป็นมาทั้งหมด แต่ในวันนี้ที่เราได้คุยกับเธอ เราได้เห็นโฟกัสในมุมมองที่โตขึ้น เพราะอย่างที่บอก เธอก้าวเร็วกว่าคนอื่นเสมอ และเธอมีความรับผิดชอบและหน้าที่ที่เธอยังทำมันได้ดีเสมอ เราจะยังติดตามผลงานเธอต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โฟกัส จีระกุลค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับร่างกายของคนเรามาคุยให้ฟังสักครู่เดียวค่ะ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อทอแสง ไม่ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิ